เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดตัวละครใหม่นะครับ เป็น อีโวไดลิธ นั่นเองนะ ก็อาจจะมารีวิวช้านิดนึงนะครับ หลายๆท่านเนี่ย อาจจะได้เห็นมาจากหลายๆที่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะได้อ่ารับชมผมเล่นมาแล้วใน live stream นะครับ ซึ่งผมก็ได้เอาตัวละครตัวเนี้ยไปไต่ในแชมเปี้ยนลีกมาแล้วนะครับ ก็เห็นผลแล้วนะครับ ว่าเป็นการ์ดตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งเลยนะครับสำหรับตัวไดลิธนะอ่ะทีนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับ อยากจะให้ตั้งใจดูนะครับ เพราะว่าเนื้อหาที่ผมจะนำมาฝากเนี่ยก็คือจะเป็นการพูดถึงความสามารถวิธีการเล่นแล้วก็การจัดจี้ แล้วก็วิธีการรับมือวิธีการแก้ทางการ์ดใบนี้ด้วยนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งใจรับชมแล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะที่ผมตั้งใจทำขึ้นมานะครับ โอเค ก็ความสามารถแรกนะครับของการ์ดใบนี้นะ เรามาพูดถึงความสามารถกันก่อนนะ ความสามารถแรกก็คือเมื่อเราเนี่ยไปตกแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่มค่าผ่านทางคูณสี่นะครับผมก็เป็น skill เมืองแพงในตัวนะ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่นะครับ ก็เป็นความสามารถที่ อ่าเป็น skill โจมตีแล้วก็มี skill ขังฟองให้มันแบบ ตายภายในช็อตเดียวไปเลยอะไรประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถครับ ต่อยังไม่หมดนะ เมื่อเราก่อสร้างนะครับผมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จพลังงาน คล้ายๆกับไดไดออนนั่นแหละนะครับ ที่มันจะมีเม็ดสามเม็ดอยู่บนหัวนะ แล้วเมื่อมันก่อสร้างเนี่ย มันก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะชาร์จพลังงาน สูงสุดสาม stack นะครับ ถ้าเกิดว่ามันชาร์จเต็มปุ๊บ มันก็จะติดตั้งสวนองุ่นทันที แล้วก็ไอ้สวนองุ่นตัวนี้มันจะมีความสามารถในการดักจับนะครับฝ่ายตรงข้าม ถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดินผ่านหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะมีโอกาสอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดักจับฝ่ายตรงข้าม ไม่ให้เขาเดินผ่านไปได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถูกดักจับเนี่ยจะไม่สามารถซื้อต่อเมืองตรงนั้นได้นะครับ อืม ก็ถือว่าเป็น skill ที่แบบโกงนะ ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะมา trade เมืองเราเนี่ย ก็ต้องทอยมาตกโดยตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนดักจับเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อต่อได้นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะครับ ถือว่าเป็นอันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของตัวนี้เลยนะ ก็คือ เมื่อก่อสร้างนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกเมล็ดพันธุ์ในพื้นที่ว่างแบบสุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็น skill อ่าผุดเมืองนั่นแหละนะครับ ว่าง่ายเวลาเราก่อสร้างเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่อ่าไอตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ยมันจะผุดเป็นธงขึ้นมานะครับ แล้วไอ้ธงตัวเนี้ยเมล็ดพันธุ์ของมันเนี่ยมันมันเป็นเมล็ดแลนด์มาร์กนะ เมื่อเมื่อเราสร้างปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันผุดขึ้นมาปุ๊บ แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถมาทำลายมัน หรือว่าไม่สามารถมาตัดมันทันนะครับ มันก็จะอัปเกรดไปแลนด์มาร์กใน turn ถัดไปของเรานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่โกงเลยนะ เมืองผุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเราสร้างครั้งหนึ่งเนี่ยโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะที่เราจะได้พร้อมกันสองเมืองนะ <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่โกงนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงการจัดเซตนะครับผมที่มันเอาไว้ combo กันกับตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวของ เซตที่ผมเล่นในแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ เป็นเซตนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยหมวกหุ่นไล่กานะครับ แล้วก็จะเป็น monster นะครับ แล้วก็โดรนกันวิกนะครับ แล้วก็ key สำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือ paint board นั่นเองนะ ถามว่าทำไมถึงต้องจัดเซตอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ตายตัวนะครับ ว่าต้องจัดเหมือนผม แต่จี้หนึ่งที่ fix ว่าต้องใส่เลยแน่นอนก็คือตัวนี้ครับผมอ่า monster เนี่ยต้องใส่แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเอาไว้ combo กับตัวเมล็ดพันธุ์นะ เมื่อเราก่อสร้างเนี่ยเรา monster มันวิ่งปุ๊บมันก็จะผุดเมืองขึ้นมา แล้วพอเมืองผุดเนี่ยเราก็สร้างสามหลังในเมืองที่มันผุดขึ้นมาอีก มันก็จะวิ่งไปจุดสตาร์ทอีกเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกแหละ มันถึงจะหยุดนะครับ โอเค ก็ อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือหมวกหุ่นไล่กานะครับ ที่ผมเลือกใส่มาเพราะว่าบางทีผมไปเจอโดนการวิกตัวเนี้ยนะครับ ผมก็เลยจบวิกยากนะ ผมเลยตัดปัญหาด้วยการใส่หมวกหุ่นไล่กาไปสาบเขาให้เขากลายเป็นหุ่นนะครับ แล้วเราก็สามารถจบวิกได้นั่นเองนะ เพราะว่าตอนที่เขาเป็นเป็นหุ่นไล่กาเนี่ย ไอความสามารถในการกันวิกของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานด้วยเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่สายวิกเนี่ยค่อนข้างชอบชอบพกมาบ่อยนะไอตัวหมวกหุ่นไล่กาเนี้ยนะครับผมอืม อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็น paint board ทาสีนะครับผมอันนี้ก็จะไว้กันตายนะเผื่อเราไปเจอตัวละครที่เขาแบบ อ่ามีหลุมดำดักอยู่สตาร์ทเราอย่างเงี้ยเราวิ่งไปจุดสตาร์ทใช่ไหมเราก็โดนเขา วางหลุมดำดักนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรกันตายเนี่ยหรือว่าเราไม่มีมุดหลุมเนี่ยเราก็อาจจะตายได้นะครับถ้าหากว่าเราโดน อ่าพวกตระกูลถุงมือไททันมาวาง อ่าดักไว้ที่จุดสตาร์ทเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับผมเลยใส่ paint board ไปอ่าผมเผื่อเอาไว้ไปยกเว้นท่านประธานแล้วก็เอาไว้ป้ายสี อ่าพลิกแพลงจบเกมได้ด้วยนะครับสำหรับอ่าจี้นี้นะก็ถือว่าสำคัญเลยนะครับอ่ะ ก็เซตประมาณนี้นะที่ผมต้องจัดประมาณนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเซตที่ค่อนข้างพลิกแพลงเกมได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิกหรือว่าการล้มนะไอตัวหมวกหัวรายการเนี้ยก็สามารถเล่นล้มได้นะครับสาบเขาให้เป็นหุ่นแล้วก็เชิดเขานะอืมก็ทำให้เขาเนี่ยเล่นยากเข้าไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าสาบเป็นหุ่นไล่กาแล้วเนี่ยเขาจะเป๋ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับสำหรับอ่าหมวกตัวนี้นะ ก็ผมค่อนข้างชอบนะครับผมใช้บ่อยในการลงลีกเลยนะไอรายการเนี้ยโอเคก็ประมาณนี้กันละเอ้ยประมาณนี้แล้วกันนะครับขออภัยลิ้นพันนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซตนี้นะส่วนการรีวิวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปลองรับชมกันเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ช่วงท้ายคลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องการแก้ทางการ์ดใบนี้ด้วยนะครับว่ามันมีวิธีการรับมือยังไงบ้างนะครับก็ไม่เชิงว่าแก้ทางหรอกก็เป็นการรับมือนั่นแหละนะครับว่ารับมืออะไรยังไงไว้เดี๋ยวจะมาคุยกันช่วงท้ายคลิปนะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยไปตั้งใจดูรีวิวกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไอตัวละครมะเร็งเซลล์ตัวนี้มันจะโหดขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละคร อีโวไดลิธ นะ ไว้ไปรับชมในคลิปได้เลยครับป่ะ ก็รอบนี้นะครับเรามาเจอกับบีฮยองลังนะครับบีฮยองลังไม่มีอะไรกันเลยนะ ถ้าเราได้ทอยคนแรกเนี่ยก็จบเกมเลยแล้วแหละนะครับโอเค
LINE เกม
อ่ะเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผมก็อธิบายความสามารถเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วกันนะผมสำหรับตัวไดลิสมันเองนะอันนี้ผมยังไม่ได้อัพ buff นะครับ ก็ เนี่ยนะครับผมความสามารถแรกก็คือเชิดนั่นแหละนะครับ ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งหนึ่งก็จะบังคับควบคุมฝ่ายตรงข้ามคนนั้นไปเลยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าอัพเต็ม แล้วก็มีโอกาสเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกพื้นที่ของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มค่าผ่านทางแบบคูณสี่นะครับ อืม ก็คล้ายๆกันกับรถบัสตามใจฉันนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของเราเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะโดนขังฟองสบู่นะ อ่า ส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ เป็นความสามารถเมืองผุดนะครับผม สุ่มสร้างเมล็ดสุดเกรียนเลยนะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะสร้างไปก่อนแล้วกันนะ ผมรอบนี้เจอไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ อืม
ขโมยสำเร็จ
โอเคนะครับผม เจอบีฮายองก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาเขาไม่มีการวิกนะครับ อ่ะ โอเค เราก็สร้างไปนะครับ เนี่ย ในระหว่างที่เราวิ่งมาปุ๊บ ถ้า monster มันติดเนี่ย มันก็จะให้เราสร้างต่อนะครับเนี่ย แล้วพอเราสร้างต่อปุ๊บ ไอตัวเมล็ดผุดเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ติดนะครับ อ่า แล้วอันนี้ก็คือ ก็คือชาร์จพลังงานครบสามนะครับ มันก็จะสร้างเรื่อยๆนะครับผม ครบสามแล้วมันก็มันเห็นไหม อันนี้คือ อันนี้คือแป๊กนะครับผม ก็คือมันเมืองไม่ผุดนั่นแหละนะครับ ไอตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดนะครับ
การได้มาสำเร็จ
อ่า แล้วมาผุดตรงนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมทอยสิบสองได้ไหม โอเค เน้นเบิ้ลลงพื้นที่ว่างไว้นะครับ เล่นไม่ยาก อันนี้หมวดไล่กาออก ถ้าเขาไม่มีโล่นะ ก็โดนไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ใช้ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามมีการวิกนะ ไล่กาเนี่ยนะครับ อ่า รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมจะตาถั่วปะวะ ตรงนี้มันเมืองผุดนี่วะ แล้วผมไม่สร้าง ป้าเข้าไปครับ อ่า โอเค เราก็จะสร้างอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้ก็จะจบวิกแล้วนะ อาจจะกระตุกหน่อยนะครับผม เพราะว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะเยอะนะครับผมสำหรับตัวสวนองุ่นเนี่ย เนี่ยถ้า monster มันไม่หยุดวิ่งแล้วเมืองเรายังผุดเรื่อยๆเราก็สร้างใหม่เรื่อยๆนะครับ เห็นไหม อันนี้คือมัน monster มันไม่วิ่งนะครับผม มันก็เลยหยุดนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทอยไปที่หกนะครับ ก็จบเกมไปเลยนะครับ จบลายไปเลย เห็นไหมเมืองเต็มเลยนะครับ เต็ม map อะ <laughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรีวิวรอบแรกนะครับ ก็เห็นไหม เป็นตัวละครที่จบวิกเร็วมากเลยนะครับ แถมเมืองเยอะด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่จบเนี่ย ไอ เถาวัลย์ที่มันขึ้นมาเนี่ยก็จะหนักจับฝ่ายตรงข้ามไปอีกนะครับ ก็ทั้งวิกทั้งล้มเลยนะครับ ถ้าไปเจอสายวิกด้วยกัน แล้วเขามีการวิกใช่ไหม เราจบวิกไม่ได้แล้วก็จบล้มก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค อ่าสำหรับในรอบนี้นะครับ เราก็มาเจอกับไดลิทเหมือนกันนะครับผมเขา มีกันวิกมาไหมครับ เขาไม่มีกันวิกนะครับ อ่านี่นี่นี่เห็นไหมเขามีโดนก๊อปปี้ระเบิดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้าใจว่าโดนกัน พวกแบบโดนผุดอะไรเงี้ย มันสามารถเอาไว้กันตัวนี้ได้นะ ก็จะมาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะกันได้จริงไหมนะครับ อืม ผมเห็นมีคนเถียงกันเยอะนะในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ว่า ไอตัวโดนก๊อปปี้ระเบิดเนี่ยมันสามารถแก้ทางได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าแก้ทางได้จริงไหมนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทอยเป็นคนแรกนะครับได้เริ่มก่อนแล้วก็กำลังสร้างเมืองอย่างเมามันเลยนะครับผม <laughs> อ่า
การได้มาได้มาสำเร็จ
โอเค เมืองผมผุด อ่าอันนี้เมืองเขาผุดนะครับผมแต่ผมจะสิบสองไปอีก นะครับ อันนี้คือเขามีโดนก๊อปปี้ระเบิดมานะอืมแต่ผมจะ สร้างเมืองเพิ่มตรงนี้นะครับ โอเคครับลงนี่ แล้วก็วิ่งไปอีกครับอ่าอันนี้คือ skill ตัวของ อะไรอะชาร์จพลังงานนะครับมันเก็บ stack ครบนะมันก็เลยเป็นส่วนองุ่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอเค พอเราสร้างเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไอตัว monster เนี่ยมันสามารถออกต่อเนื่องได้นะครับ พอเราสร้างสามหลังปุ๊บมันมาที่จุดสตาร์ทแล้วไอตัวผุดเนี่ยมันก็จะทำงานเหมือนกันนะครับผมเนี่ยตัวผุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะผุดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็สร้างอีกแล้วก็สร้างอยู่อย่างเงี้ยสร้างแล้วก็ผุดใหม่เรื่อยๆนะครับผมจนกว่า monster มันจะหยุดวิ่งนะครับถ้าเกิดว่า monster มันไม่วิ่งเนี่ยมันถึงจะหยุดทอยนะเอ้ยถึงจะหยุดสร้างนะอืม โอเค เห็นไหมนะครับคือตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มีโดนก๊อปปี้ระเบิดมานะครับแต่ว่าโดนก๊อปปี้ระเบิดมันไม่สามารถทำงานได้นะครับถ้าเกิดว่าผมไม่สามเอ้ยไม่ไม่ไม่สร้าง landmark ขออภัยนะถ้าผมไม่สร้าง landmark เนี่ยโดนก๊อปปี้ระเบิดมันก็ไม่ทำงานนะครับเพราะงั้น get นะครับว่า โดนก๊อปปี้ระเบิดเนี่ยมันไม่สามารถแก้ทางตัวนี้ได้นะครับผมโอเคผมทอยหกไปนะครับเอาติดเบิ้ลเฉย ผมมีเอาเกาะ โอเคแล้วก็ผมจะเบิ้ลสองมาอีกทีนึงนะครับโอเคครับ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ผมขึ้นเต็ม map เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านเนี่ยก็จะโดนดักจับไปนะโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าได้เห็นไปแล้วนะครับว่าไอตัวของโดนก๊อปปี้เนี่ยมันไม่สามารถกันตัวไดริสได้นะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มันหลุด ขอบของสายวิกออกไปแล้วนะครับ จะว่าอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแต่ก็ โอเคเดี๋ยวยังไงไปดูรีวิวรอบถัดไปนะครับไป ผมก็อยากจะมาพูดถึงวิธีการรับมือแล้วก็วิธีการแก้ทางการ์ดตัวละครตัวนี้กันบ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะครับแล้วก็หาทางรับมือยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาลองเสนอการ์ดตัวละครที่สามารถเอาไปรับมือได้ดูบ้างแล้วกันนะครับในช่วงท้ายคลิปนี้นะก็อิงโดยประสบการณ์ของผมเองนะจากที่ผมได้ลงแชมเปี้ยนลีกมาเป็นเวลาสองวันนะครับที่การ์ดใบนี้เข้ามาในเซิร์ฟของเรานะครับแล้วก็ได้พบเจอมาแล้วก็ได้ลองเอาไปเล่นแล้วก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างที่สามารถขัดขานางคนนี้ได้นะครับโอเค ก็เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับก็คือ อ่า Evo Sweet Mimian นั่นเองนะครับผมก็เซตที่ใช้รับมือแล้วก็เป็นเซตนี้นะก็เน้นเกมเร็วจบเร็วนะครับแล้วก็ถ้าได้ทอยก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่มีมุดไม่มีมุดหลุมไม่มีอะไรเลยที่จะมาสามารถแบบสามารถมาตัดทางหลุมดำของเราของเราได้เนี่ยเราก็สามารถเอาหลุมดำเนี่ยไปวางดักไว้ที่จุดสตาร์ทได้นะครับแล้วก็มิเมียนเนี่ยมันยังมี อ่าอะไรอะ skill warp นะครับที่สามารถ warp ข้ามสวนองุ่นของตัวไดริสไปได้นะครับแล้วก็มีโดมิทัสวิตอรี่ที่สามารถเอาไว้กันวิกได้ถ้าเกิดว่าขังทันแล้วได้เอาหลุมช้อนเนี่ยไดริสก็อาจจะคิดได้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ได้เอามิเมียนไปลงซูเปอร์ลีกแล้วเราก็ได้เจอกับไดริสมาแล้วจริงๆนะครับก็สู้พอเอาได้อยู่นะอืมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้คิดว่ารับมือได้มากพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวสวิมิเมียนในเซตพื้นฐานเลยนะไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลยเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ พอจะต่อกรได้ยังไงมิเมียนมันก็แบบยังคงเป็นมะเร็งเซิร์ฟอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็ไอสองตัวนี้ก็ปล่อยให้มันฟัดกันไปเลยๆแล้วกันนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นอ่า ตัวละครอื่นๆนะครับที่ยังคงสามารถต่อกรกับตัวนี้ได้อยู่นะครับก็คือจะมีอยู่ ไม่กี่ตัวหรอกครับที่คิดว่าน่าจะพอสู้ได้นะครับเพราะว่าจากที่เราเห็นเนี่ยไอความสามารถในการผุด landmark หรือว่าความสามารถในการ Copy landmark เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้กับตัวนี้เพราะงั้นเนี่ย มันต้องใช้สิ่งนี้เท่านั้นนะครับอ่าเราก็ต้องหาตัวที่มันแบบมีทั้งหลุมดำแล้วก็มีทั้งตัวนี้นะครับมาช่วย support นะครับหลุมดำเนี่ยใช้เพื่อไว้วางหลุมดำดักถ้าเราได้ทอยก่อนเขาหรือว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทอยทีหลังนะก็ต้องมาลุ้นโดนมิทักเอานะครับก็นั่นแหละนะครับมิเมียนเนี่ยที่ผมแนะนำเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ มีความยืดหยุ่นนะครับมันสามารถ warp ข้ามอะไรต่างๆได้นะครับโดยที่มันไม่สนใจไอ้พวกแบบเมล็ดพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่สนใจพวกแบบ ไอ้อะไรนะเถาวัลย์ที่มันเกี่ยวขานั่นแหละนะครับอืมมันก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างรับมือได้ดีนะครับต่อมานะครับที่ผม เจอมาแล้วรู้สึกว่าผมแพ้ก็คืออาร์ทิมิสนะผมที่ใส่หมวกหุ่นไล่กานะครับแล้วก็เซตประมาณนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าเจอแล้วค่อนข้างแพ้แล้วก็ได้ลองเอาอาร์ทิมิสเนี่ยไปเล่นดูแล้วนะครับก็พอรับมือกับตัวใหม่ได้นะครับคือโอกาสมันก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร้อยแหละที่มันจะชนะนะครับมันก็มีโอกาสที่มันจะแพ้เหมือนกันเพราะงั้น สิ่งที่ผมนำมานำเสนอเนี่ยมันอยู่ที่ว่าของออกไหมแล้วก็อยู่ที่ว่าดวงเราด้วยนะครับว่าแบบได้ทอยก่อนหรือว่าทอยทีหลังตัวเนี้ยเราคิดอย่างหนึ่งปัจจัยแรกเลยคือเราต้องได้ได้ทอยก่อนมันนะครับถ้าเกิดว่าเราทอยทีหลังเนี่ยค่อนข้างรับมือยากนะครับอืม โอเคนะครับตัวละครต่อมาเนี่ยก็คืออาร์เทมิสนะครับที่เป็นตัวละครประจำเดือนที่ได้เข้าเซิร์ฟมาไม่นานมานี้นะครับก็แนะนำเป็น ตัวของ <coughs> ถุงมือไททันขออภัยนะครับถุงมือไททันแล้วก็โดนเมทัลวิตอรี่เหมือนเดิมนะครับสองชิ้นที่ fix วิธีการแก้การ์ดตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ อ่าอีกชิ้นหนึ่งอีกสองชิ้นเนี่ยเราจะใส่อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราช่วงนี้อาร์เทมิสมันมี buff อยู่มันก็ยังพอรับมือได้บ้างนะครับอืมก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ย ธนูออกไหมได้ทอยก่อนไหมนะครับแล้วก็แบบมีจังหวะได้โจมตีเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาร์เทมิสเนี่ยคือจะว่าไงดีเวลามันยิงธนูเนี่ยมันจะสามารถกระจายแผ่นน้ำแข็งออกมาได้นะครับถ้าเกิดว่าแผ่นน้ำแข็งมันติดเนี่ยไอตัวโดนอ่าเมล็ดผุดของตัวอ่าไดริสเนี่ยมันจะไม่สามารถผุดได้บนพื้นที่น้ำแข็งนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขัดขาไดริสเหมือนกันนะครับเพราะงั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พอรับมือได้นะครับใครที่ลองเอาอาร์เทมิสไปลงแล้วเจอตัวใหม่มาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าไปเจอมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ต่อมานะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ หลายๆคนอาจจะลืมนางไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่รับมือได้อยู่ดีพอสมควรเลยนะครับ ก็คือเวล่าที่ถูกปลุกนั่นเองนะครับ เป็นการ์ดตัวละครที่เก่าแต่ว่ายังเก่าอยู่นะครับ ลงแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมก็เคยทำคลิปลงเก้า win ไปแล้วนะครับ แล้วปัจจุบันผมก็ยังลงลีกโดยโดยใช้การ์ดตัวละครตัวนี้ แล้วมันได้เก้า win อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวเวล่าที่ถูกปลุกนั่นเองนะครับ เป็นการ์ดที่เรียกไงมี skill ในการกันวิกในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือไอเหวี่ยงลงเกาะเนี่ยเมื่อเกิดคำเตือน victory เนี่ยเหวี่ยงลงเกาะร้างนะครับ ก็คือสามารถขาดขายตัวนี้ได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าเหวี่ยงทันนะอืมถ้าเกิดว่าเมืองมันผุดถูกที่ปุ๊บมันสร้างเมืองหนึ่งแล้วมันผุดอีกเมืองหนึ่งมันพร้อมกันสองเมืองแล้วมันเป็น จุดที่มันจะวิกพอดีอ่ะไอตัวเหวี่ยงมันก็ไม่ทันเหมือนกัน รวมถึงการวิกขังกงด้วย เพราะงั้นเนี่ยมันอยู่ที่ดวงของเรานะครับ ว่ามันจะสามารถขัดขาได้ไหมคืออย่างแรกถ้าได้ถ้าได้ทอยก่อนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับอืมสำหรับการ์ดทุกตัวที่ผมได้เอามานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เซตประมาณนี้ครับถุงเบอร์เดท่านแปนยาน อันนี้ดูดขังจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น บัตรสวิตหรือจะเปลี่ยนเป็น ตัวโดนตัวนี้ก็ได้นะครับเอาไปกันแล้วกันอีกนะ ไม่อยู่ให้มันรู้ไปครับ อืม ก็ประมาณนี้สำหรับการ์ดเวล่า แล้วถามว่าทำไมมันถึงเหมาะล่ะ ทีนี้ก็มีคำถามอีกใช่ไหมครับ เวล่าตอนที่แปลงร่างเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์การยกเว้นข้ามทาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเกิดว่ามันโดนสวนองุ่นดักอย่างเงี้ย ไอเถาวัลย์เกี่ยวขาของการ์ดใหม่อะถ้าเกิดว่าไอตัวนี้มันติดใช่ไหมครับ มันก็จะสามารถยกเว้นธรรมทานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถโจมตีสวนกลับได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดตัวละครที่ยังคงแบบ ครองบัลลังก์ meta ของเซิร์ฟอยู่นะครับ ผมให้มันเป็นตัวที่ติด meta เลย เพราะว่ามันยังลงลีกได้อยู่ แล้วก็ เป็นการ์ดตัวละครที่โหดมากๆนะครับสำหรับตัวเวล่ามันเองนะครับ ยังไงก็ ฝากเอาไปลองด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อมาเราพูดถึงการ์ดตัวละครแล้วก็เซตที่เอาไว้รับมือแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองพูดถึง จี้เครื่องรางกันบ้างนะครับ ซึ่งจี้เครื่องรางที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักเนี่ยก็คือจี้ชิ้นนี้นะครับ แต่ผมจะพาไปดูในสมุดภาพนะครับ ว่าผมไม่มีจี้นี้นะ แต่ว่าผมรู้ว่ามันแก้ทางได้ เพราะได้ลองเล่น ไอ ดี ของลูกค้ามาแล้วนะครับ ก็คือตัวอ่า เขียนว่าบริจาคแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค เจ้าตัวนี้นะครับ มันสามารถแก้ทางได้ในระดับหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งผมลืมเปลี่ยนช่องจี้ ไอหลายๆคนก็อาจจะเคยลองมาแล้วนะครับ หรือหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกให้ ให้ฟังเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่พอรับมือได้นะครับ จะได้ลองเอาไปใช้กัน ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมก็คือ โดนก๊อปปี้ราชาบริจาคนะครับ ถามว่าสามารถรับมือได้ยังไงนะครับ ก็คือเวลาเราได้ทอย ทีหลังอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าหากว่า อ่าตัวไดลิสเนี่ยมันวิ่งมาที่จุดสตาร์ทแล้วมันมาทับกับตัวเราอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้รับเมืองที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือมันจะขโมยเมืองของไดลิสไปนั่นเองทำให้ไดลิสเนี่ย ไม่สามารถสร้าง land ได้ถี่ขนาดนั้นนะครับ หรือไม่ก็อาจจะแบบสร้างเมืองจบวิกไม่ได้เพราะว่าโดนขโมยเมืองตัดไปในจุดที่มันจะวิกอะไรแบบนี้นะครับ ก็พอขัดขาได้ ถ้าหากว่าใช้ตัวนี้กับโดนพิทักษ์วิกตอรี่มาร่วมมือกันผมคิดว่าน่าจะทำให้ไดริสเนี่ยค่อนข้างเสียทรงไปหนักเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ตัวนี้ไปตัวเดียวแล้วเอาไม่อยู่เนี่ยก็ใส่โดนพิทักษ์วิกตอรี่ไปด้วย ทางนี้ขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราจัดไปด้วยนะครับ ว่ายังไงนะครับ ว่ามัน เหมาะสมกับการเอาไปรับมือหรือเปล่านะครับ ก็ตัวที่ผมแนะนำไปก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ ไอ้ไกด์บริจาคเนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่าแนะนำเป็นตัวโดรนดีกว่า เพราะว่ามัน เป็นความสามารถโดนผุดด้วยนะครับ มันขัดขาได้อยู่แหละนะครับ โอเค ก็นั่นแหละนะ ลองเอาไป ที่ผมแนะนำเพราะว่าเผื่อไปเจอสายวิตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้ไงเออ นะครับ โอเคนะครับ ก็ จี้นี้อาจจะไม่ค่อยพบเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านำไปเพื่อแก้ทางการ์ดใบนี้ก็อาจจะพอรับมือได้นะครับ พอสมควรนะครับ ต่อมานะครับผมขออภัยครับ ต่อมานะครับผมการ์ดตัวละคร ที่ผมคิดว่าน่าจะพอรับมือได้นะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ไหนวะ หรือว่าผมไม่มีผมหาไม่เจอผมก็จำชื่อมันไม่ค่อยได้ดิเออ การ์ดไหนนะ อ่าเออดาร์คซิสนะครับดาร์คซิสนะครับดาร์คซิสเนี่ยพอรับมือได้นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าดาร์คซิสเนี่ยมันสามารถวางป้ายก่อสร้างได้นะครับ ถ้าหากว่าดาร์คซิสเนี่ยได้ทอยก่อนนะครับแล้วสามารถวางป้าย อ่าป้ายแคมป์คนงานของพี่แกเนี่ยได้ ได้เยอะนะครับ ก็ทำให้จุดที่ไดริสเนี่ยเขาจะสร้างเมืองมาจบวิกเนี่ยมันก็ยากขึ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยดาร์คซิสก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าลองเอาไปเล่นดูไปรับมือดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดหนึ่งที่แบบ ค่อนข้างจะมะเร็งเซิร์ฟเหมือนกันในตอนนี้นะครับดาร์คซิสนะหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ เพราะว่ามันชื่อเสียงเรียงนามเขาโด่งดังมาอยู่แล้วนะครับสำหรับการ์ดใบนั้นนะครับยังไงก็ลองเอาไปลองเล่นดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ทอยก่อนเนี่ยก็พยายามนะครับ วางเมืองวางป้ายไปเยอะๆนะครับ ให้เขาเล่นยากๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยหาวิธีแก้ปัญหาเอานะครับ ก็เป็นวิธีการรับมืออีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะแล้วก็อีกการ์ดอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะยังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะหาดีไหมนะครับ แล้วมันสามารถแก้ทางตัวของ ไดริสได้ไหมนะครับ ก็คืออีโวอาชานั่นเองนะครับ อ่ะโอเค ขออภัยด้วยนะวันนี้พูดเยอะแล้วแบบมัน สะดุดนิดนึงนะครับ ก็อีโวอาชาเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มาในหลังในอีเวนต์นี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดสายล้มที่ติด top meta มานานมากๆนะครับ จนถึงตอนปัจจุบันก็ยังคงพบเจออยู่เยอะในลีกเหมือนกัน ก็ตัวละครอาชาเนี่ยมัน เรียกไงอะคือถามว่ามันแก้ทางได้ไหม ผมมองว่าโอกาสมัน ห้าสิบ ห้าสิบ มากกว่านะครับมิหนำซ้ำเนี่ยตัวอาชาเองเนี่ยมันยังคง มีจุดที่แพ้ทางตัวไดริสอยู่บ้างนะครับ ซึ่งพบอ่าผมผมเล่นมาเนี่ย แล้วผมก็ได้ทำคลิปรีวิวอีเวนต์แนะนำอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อยากจะลองให้คำอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตัวอาชาเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่ค่อนข้างแพ้ทางไดลิธอยู่เหมือนกันนะครับ ถามว่าแพ้ทางยังไงครับ อาชาเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีจุดอ่อน เวลากระโดดไปหาฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแล้วมันจะรับเอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามแบบทุกอย่างเลยนะครับ มันถ้ามันถ้ามันไม่มีโล่หรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบเอฟเฟกต์ต่างๆนานานะครับทำลายเต๋าอะไรอย่างต่างๆเงี้ยทำลายเต๋าไม่เกี่ยวนะมันฝ่ายตรงข้ามต้องมาตกที่เรานั้น เอฟเฟกต์ผลกระทบเอฟเฟกต์มีเชฟอะไรเงี้ยอาชามันแบบ โดนดักเยอะนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ดักอาชาได้ก็คือฟองสบู่ครับ แล้วไอตัวไดลิธเนี่ยมันมีฟองสบู่ในตัวนะ ซึ่งทำให้มันสามารถขัดขาอาชาได้นะครับ แล้วก็อย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าอาชาเนี่ย มันสามารถแก้ทางฟองสบู่โดยการใส่ paint board ไป แต่นะครับแต่นะ ถ้าเกิดว่าอาชาเนี่ยมันไปในเซต paint board ใช่ไหมครับ ก็คือเซตนี้ใช่ไหมครับ เราลองนึกภาพดูถ้าเกิดว่าอาชาไปเซตนี้เนี่ยเราไปเจอกับไดลิธเข้าให้เนี่ยคิดว่าจะรอดไหมครับ ก็คงจะ โดนวิกไปก่อนนะครับอืมแล้วถ้าเกิดว่าไปเซตนี้นะครับ ก็คงจะไม่พ้นการโดนขังฟองเหมือนเดิมนะครับ เพราะงั้นตัวอาชาเนี่ยมันค่อนข้างมีจุดอ่อนให้กับตัวนี้พอสมควรนะครับ ถามว่าถ้าใส่หมวดสงกรานต์ไปนะครับ จะคุ้มไหมก็ไม่คุ้มอีก เพราะว่าโดนดักได้นะครับ โดนดักทีเดียวเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรกันตายเนี่ยก็โดนขังแล้วก็ตัดการ์ดแตกไปเลยก็ก็มีมาแล้วนะครับ ผมเจอมาแล้วแล้วก็ เห็นมาแล้วในลีกเหมือนกันว่าผมก่อนที่ผมจะมาทำคลิปรีวิวเนี่ยผมได้ไปลงแชมเปี้ยนลีกมา แล้วก็เอาตัวใหม่ไปตะลุยมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปพบเจอตัวใหม่มาด้วยเหมือนกันนะครับ โดยการใช้ตัวละครอื่นๆนี่แหละนะครับ อืม ก็เลยทำให้ผมได้เห็นผลชัดว่าไอ้ตัวเนี้ย มันค่อนข้างแพ้ทางเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสชนะได้ไหมมีโอกาสชนะได้นะครับ อืม ก็โดยเซตที่เป็นมาตรฐานของอาชาเนี่ยมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะประมาณนี้ หรือไม่ก็จะใส่ paint board ไปแล้วก็ใส่หมวดสงกรานต์ไปนะครับ แต่จุดอ่อนมันเยอะมากนะครับ ถ้าใส่หมวดสงกรานต์ไปเนี่ยก็คงจะโดนดักเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่หมวดไทเทไปเนี่ยโดดไปก็โดนเข้าขังเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าโดนขังใส่ paint board ไปถอดอันนี้ออกหรือถอดถุงมือท่านออก ก็จะทำให้ไม่มีอาวุธในการวางดักจุดสตาร์ทได้อีกนะครับ ก็ทำให้เล่นแบบยากขึ้นอีก แล้วถ้าเกิดว่าถอดตัวนี้ออกไปก็ทำให้โดนวิกได้ง่ายขึ้นอีก เพราะงั้น สิ่งที่อาชาแพ้ทางเนี่ย มันค่อนข้างหาอะไรมาแบบมาแทนยากนะ ถ้าเกิดว่าใส่เจาะฟองไปเราก็ต้องสละชิ้นหนึ่งออกไปเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยตัวใหม่เนี่ยมันค่อนข้างเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวที่ จะว่าไงได้เปรียบอาชาอยู่พอสมควรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโดนขังฟองหรือว่าโดนดักอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีหนำซ้ำมันยังเล่นวิกได้ด้วยนะครับ เพราะงั้นอาชาเนี่ยมัน ค่อนข้างเดินเกมลำบากนะครับถามว่ามีโอกาสชนะไหมมีครับ ถ้าเจอคนที่เล่นไดลิสแบบยังไม่ช่ำมากหรือ ถ้าเกิดว่าเจอเซตที่ไม่ใช่เซตมาตรฐานที่ผมไม่ ที่ผมจัดไปเมื่อกี้เออถ้าเกิดว่าเป็นเซตนั้นน่ะ ผมอยากจะบอกว่ามันค่อนข้างรับมือยากครับ เพราะว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับเซตมาตรฐานของตัวนี้มันจะมีอยู่สองเซตก็คือเซตนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าเนี่ยครับผมแล้วก็ใส่ paint board ใช่ไหมอ่า Paint Board อะ Paint Board นะครับ แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นโดนพิทักษ์นะครับอ่ะจุดไหนบ้างที่ดักอาชาได้นะครับ โดนพิทักษ์ดักได้แล้วนะครับ จุดหนึ่งรวมถึง Paint Board เนี่ยมีการตายแล้วก็มีป้ายสีถ้าอาชาส่งไปแล้วอาชาไม่มีการป้ายสีเกิดอะไรขึ้น อาชาก็จะโดนป้ายสีแล้วก็โดดมาตายเอง อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ อืม ก็เป็นจุดหนึ่งที่มัน นั่นแหละนะครับ อืม ถ้าเกิดว่าใส่หมวกนี้ไปนะครับ ก็อาจจะบางลงนะครับ แต่ก็ยังมี Paint Board อยู่ดี เพราะงั้น มันอยู่ที่จังหวะนะครับ อยู่ที่ว่า อาชาเขาเดินเกมทันเราไหมนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละนะครับ ว่าตัวนี้มันได้เปรียบนะครับ ก็อันนี้คือ ไม่ได้จะอวยหรืออะไร เพราะว่าอาชาเนี่ยมันก็เป็นตัวละครลูกรักผมไปตัวหนึ่งก็ไม่ได้อยากจะว่ามันแพ้ทางหรืออะไร แต่ว่าต้องยอมรับความจริงว่า ตัวมันแพ้ทางกันจริงๆนะครับ อืม นั่นแหละนะครับ ด้วยความที่ว่าล้มได้วิกได้นะครับ จะวิกก็อาชาก็ต้องใส่กันวิกไปอีก จะใส่กันวิกไปก็กลัวโดนล้มอีก เพราะว่ามีขังฟองแถมมีดักอีกนะครับ มันเล่นล้มมันก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้มันเลยทำให้ ค่อนข้างจะแบบยากอะนะครับผม อาชามีโล่สองชั้นก็จริงนะครับ แต่ว่าโดนดักโล่ไม่กันนะครับ นั่นแหละ คือจุดที่มันค่อนข้างแพ้ทางกันนะครับ เพราะงั้นก็อยากจะให้ลองไปพิจารณาอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเอายังไง แต่ยังไงอาชาเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับ อืม นะครับ อยากจะบอกไว้ว่าเป็นตัวที่เก่งอยู่ แต่ถ้าเจอไดริสเนี่ย ถ้าเทียบกันสองตัวนี้ถ้าเจอกันเองโดยเซตมาตรฐานก็ คงจะสู้ได้ยากเหมือนกันนะครับ ยกเว้นแต่ว่าได้ทอยก่อนแล้วจังหวะมันดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะพอพลิกแพลงชนะได้นะครับ ก็ใครที่เล่นอาชาหรือว่าเล่นไดริสแล้วไปเจอตัวละครสองตัวนี้มานะครับ เราเล่นไดริสมาแล้วไปเจออาชาอย่างเงี้ยก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ หรือถ้าเกิดว่าเล่นอาชาแล้วไปเจอไดริสมาก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นก็ได้นะครับ แต่ว่าจากที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมเล่นในลีกนะ ในแชมเปี้ยนลีกนะ ผมก็เห็นผลชัดเจนแล้วว่า อาชามันเล่นกับตัวนี้ยากจริงๆนะครับ เพราะงั้นก็ ลองฟังความเห็นจากผมแล้วก็ลองไปพิจารณากันเองนะครับสำหรับวิธีการรับมือแล้วก็วิธีการแก้ทางต่างๆนานานะครับ รวมถึงการ อธิบายเพิ่มเติมกับตัวละครสองตัวก็คืออาชากับไดริสที่กลับอาที่อ่ามาให้หาในอีเวนต์นี้นั่นเองนะอืมก็ถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่ผมก็พยายามจะตั้งใจมาอธิบายเพิ่มความเข้าใจให้คุณผู้ชมนั่นแหละนะครับ ไว้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆรักคนนะครับ ไปละ